สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม Zack Zero นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมการเดินต่อสู้ต่อสู้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็มาลองเล่นเกมแนวนี้กันดูบ้างนะฮะ หลังจากที่เล่นแต่เกมยิงๆนะครับในช่องผม ก็ลองมาเล่นเกมแนวอินดี้อินดี้แบบนี้ดูบ้างดีกว่า โอเค กด New Game นะครับ มา มา ผมก็เล่นไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ เพื่อให้คุ้นนะ นิดนึง ก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ มา Space Bar ครับ Continue
Several days earlier.
โอเค อะไรวะ
Yes, it's him.
Yes
He's done it again.
นั่นเขาเอง เขายัง อยู่
After a new adventure, Zack Zero returns triumphant to the
ไม่มีซับเหรอ เกมเฮียนี่ ไม่ต้องไม่ต้องดูแล้วมาเสียเวลาครับ มา เรา มา เรา อ่ะ โอเคครับ กด Q อ่า เราชื่อแซกนะฮะ แซก zero แซกศูนย์นะครับ โอเคเดินครับ กูไม่ได้ใช้จอยครับ อืม มันคืออะไร อะไรอ่ะ น่ารักจังเลย Your jetpack อ๋อ มี jetpack อ๋อ ทำให้เราลอยได้สูงขึ้น ข้างล่างมีอะไรครับ This sim area คือตัวอะไร โดดลงไป อะไร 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 โอ้โห โอ้โห เย็ดโคตรโคตรเทพ โอ้ยตีหัว อืม เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร เก็บ เก็บ เก็บให้หมดครับ โอ้โห กระจอกมาก nice ไปต่อเลย เก็บ เก็บให้หมด อ๋อ เหมือนไก่โดน โดนขังหรือเปล่า อืม ไปครับ วิ่งไป อะไร if you keep อ๋อ ไม่รู้อะแม่ง โดดลงไปเลย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ อืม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 โผล่มาโผล่มาโผล่มาดิ เฮ้ย อืม เยอะจังวะ เฮ้ย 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 เยอะจัง โอเค โอเค ไปต่อครับ มันคืออะไร อ๋อ เป็นคะแนน โอเค ตรงนี้เราโดดไปเหรอ ฮึบ โอ้ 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 เกือบตก อือหือ เก็บ เก็บครับ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ ไปเก็บก่อน อ๋อ เป็นคะแนน เอ้ย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เก็บครับ achievement หรือเปล่า ของลับ ของลับ คมนะครับ ของอันนี้ อย่าไปจับ อืม คนละลับ โอเค ฮึบ กระโดด กระโดดดิ โอเค หนึ่ง สอง อึบ กระโดดได้ ฮึบ หนึ่ง สอง โอ้ เอาเฮ้ย what โอเคครับ จี จี โอ้ my god ทำไมนายถึงตกลงไปง่ายๆแบบนั้นเราเสียใจโอเครอดแล้ว ต่อไป กดอ๋อใช้ไฟนะครับสองเป็นไฟนะครับสาม อ๋อโอเคมีไฟมีหิน ไปบ้าไอ้ยะเฮ้ยโคตรเทพอ๋อแค่นี้แค่นี้ โอ้ อ๋อใช้มานาครับเหมือนเป็นมานา อืม โอ้โคตรเทพ เสียงไฟนี่แบบเบิร์นหูมาก ต้องแปลเป็นไฟฮึบ ไฟ ขนมคะแนนไม่ต้องสนใจครับ ฮ่าฮ่าไปต่อเลย ไปอื้ออะไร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  กดหินใช้พลังครับอืมทุบหิน หิน โอ้โหดสัสๆทำอะไร ก็เอากระโดด อืมทุบหินทุบหิน หินแตกแล้วนี่คืออะไร อืม อืมโอเค เอาแล้วนี่ทำอะไรหินใช่ไหม หินคงจะหิน เอาแล้วกูกดทุบหินทุบหินทุบทุบหิน หินแตกเลย เอาแล้วไปยังไงต่อทุบหินอีกเหรอ ทุบหินเอาหินเอาวอตลงข้างล่างเฮ้ยตรงนี้มีอะไร อ๋อถ้าเป็นหินแล้วจะวิ่งช้า ทุบหินครับอืม โอ้ โอ้โหทุบทุบโอเคมันเป็นร่างแรกแล้วครับสบายสุดแล้ว ร่าง แซด เนี่ยครับ Zack Zero โอเค กระโดด อึ๊บ กระโดด อืม อย่าเพิ่งกูขออีกคะแนนนึงไม่ได้ไม่ได้ห่วงครับห่วง <laughs> เมื่อกี้ยังไม่เก็บอยู่เลยโอเค เฮ้ยมันอะไรอืมอืม เราอยู่สูงได้เปรียบครับอยู่สูง อาวุธไม่ขี้โกงชิบหายเลย อะไรอะไรอะไรครับอะไรอะไร ฮึบอืม กล่อง โอ้ตรงนี้กระโดดฮึบ โอ้โอ้ วิ่งวิ่งฮึบ โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆตรงนี้มีอะไรวะ โอเค อ๋อมีของอืมต้องเก็บ โอเคอืมอืมโอเค มาเก็บของครับ อืมไอ้นี่กล่องอะไร เก็บเก็บเก็บให้หมด เหลืออันเดียว อันเดียวช่างมัน <laughs> โอเค เฮ้ยเราเราแปลเป็นไฟครับ ไปเลยยาวๆ โอ้โหโอ้ อืมอะไรโอ้โหโหแหลกสลายเลยครับ โอ้ เราจะไปยังไงนี่ ไปทางนู้นไม่ได้เหรอ ฮึบ ฮึบโอเค โอ้โหพังเฉยเลยโอ้โหโว้โว้ โอเคถึงถึง อะไรอะ ลมนี้จะทำให้คุณลอยขึ้นไปสูงขึ้น โอเคโอ้สูงสูงไปแล้ว หินหินทุบทุบหิน ทุบหินโอ้โหสองทุบเลย โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไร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  เยอะเยอะว่ะเฮ้ยเยอะเยอะมาทีละตัวดิ ไหนขอน้ำแข็งหน่อยเออน้ำแข็งอืมแข็งแข็งแล้วเผาครับอืม สะใจเบาๆ โอเคไปไปไงต่อโอเคลงพื้น โอเค อะไรมันคืออะไร Y ต้องกด Y หรือเปล่า กดอะไรอ๋อต้องเป็นหิน เอาหินหินทุบ What กด Y ของมึงคือตัวอะไรครับ ไม่ไม่ใช่ H ไม่ใช่ กดอะไรครับ What อืมเอาแล้วครับ <laughs> คือกูไม่ได้ใช้จอยไง อ๋อนี่เลื่อนจอ แป๊บนึงนะครับเราต้องหาหาปุ่มปุ่มกดอะไร What โอเคครับกด E ครับอืม E E กด E ตรงไหนอะ E เมื่อกี้มันให้เป็นมันเขียนว่าให้กด E นะครับอ๋อต้องเป็นล่างล่างไอ้นี่แล้วกด E อ๋อโอ้โห A Y คือ E ครับจำไว้ครับจำไว้อ๋อแล้วอันนี้ น้ำแข็งแช่แข็งอ๋อสโลครับ โอเคคือกด W นะครับเป็นน้ำแข็งแล้วกด W โอ้โหแล้วสโลตอนนี้อืมเดี๋ยวเพิ่งสโลเราวิ่งไปครับวิ่ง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 โว้โอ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 ้ตายเลยโอ้ จี จี เลยครับ โอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่ครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะต้องรอให้มันขึ้นก่อนยังยังยังไม่ใช่ตอนนี้ อ่ะ ฮึบรอขึ้นขึ้นไปแล้ววิ่ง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 ทันไหมทันไหมโอ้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 ยยังทันครับ เกือบตายครับ โอเคทุบพื้น ทุบพื้นดิปุ่มเยอะมากอืม โอเคเอาเลือดเพิ่มเองเหรอครับโอ้สบายใจครับ อืม ทุบไปก่อน อะไรไม่รู้เราทุบไปก่อน โอเคอะไรอะไรอะไรของมึงอะไรครับ A Y Y <laughs> แบบไม่รู้ปุ่มไงครับแบบลำบากลำบนมากอ๋อเลื่อนหินครับ อ๋อเป็นหินแล้วจะวิ่งช้าโอ้เก็บของเลยครับ โอ้โหครบเลยทีเดียว ลงไปข้างล่างได้ใช่ไหม อ๋อไปลงข้างล่างได้ครับ ไม่รู้มาเก็บครับมาเก็บคะแนนครับ โอเค ขึ้น ขึ้นดิ โอเค อ๋อ ไปเก็บของนี้ก่อนครับ ไม่ได้ ไม่ได้ หวงของ หวงของครับ อืม โอเค ไป ข้างล่างมีอะไร อันหนึ่งต้องเก็บครับ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ รอ ดับเบิล ก่อน ปึ๊บ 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 อือหือ ไปดิครับ โอเค โอเค ลงข้างล่าง ตรงนี้ขยับไหม กูห่วง เป็นห่วง กูขอกดไว้ก่อน โอเค กับดักหรือเปล่า โอ้โอ้ อืม ระเบิด อ้าว ไม่โดน น้ำแข็ง ฮึบฮึบ อืม แข็งเลย โอเคครับ ไป เกมแม่งอลัง อลังมากๆ ทุบพื้นดิ ทุบพื้น ทุบ ทุบพื้น โอเค อ้าว ตรงนู้นก็แตก เอ้า อ้าว ไม่แตก ไม่แตก ทุบพื้นเข้าไป โอเค ไปต่อครับ อ้าว อะไร ต้องหินแน่นอนครับ อย่างนี้ หินแล้วกด อี ดันครับ อือหือ เป็นหินแล้วดันหินนะครับ โอเค แล้วเป็นไฟ ปึ๊บ ว้า เปิดตรงนี้ ปึ๊บ เหยียบตรงนี้ขึ้น โอ้โห คุ้มครับ โอ้ กระโดด อือหือ เดอะกระเดอะแมทริก มุมกล้องตามไม่ทันเลยทีเดียว โอเค รอดแล้ว กระโดด กระโดด ปึ๊บ สองอันครับ ช่างมันครับ ไป ไปต่อ โอเค ปึ๊บ พัง อันนี้ อันนี้จำได้ ว่ามันจะพัง อืม กู กูกลับไม่ได้ใช่ไหม อะไร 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 อย่าเสือกครับ อย่าเสือก อือหือ kill enemy ฆ่าศัตรูให้หมดครับ อืม หมดแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะ อืม ปืนเหรอ มึงสไนเหรอครับ อืม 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 เกมนี้เราไม่สามารถเลื่อนได้เลยว่าเราจะไปตรงไหน มัน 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 คือมันมีแค่ซ้ายกับขวา โอ๊ย อะไร เอาแล้ว เอาบอสครับบอส อะไร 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 โอ๊ย อือหือ ทำอะไร อืม อืม โอเค ทำอะไรครับ ทำอะไร โอ้ เรียบร้อย โอ้โห ตายง่าย บอสกระจอกครับ อืม บอสกระจอกมาก ประตูเปิดครับ อือหือ ไปต่อเลย มา ไป วัด แซก เรือใคร เรือมาแล้ว อ้าว โอ้โห เอาล่วงเลย แซก อ้าว มึงจะหันมาดูผลงานอีก อืม กูตกไปขนาดนั้น โอ้ my god
The robots, who think Zack is dead,
โรบอทคิดว่าแซก
return to the base with the evil Zulrog.
ตายแล้ว อ้าวแซกเสือกไม่ตายครับ
Dead? Not at all. As fate would have it, this will not be the end of Zack.
ตายเห รอ ไม่มีทางหรอก มันไม่มีทางจบไม่ง่ายหรอกสำหรับแซกอะ
Using the intercom alerts, Kyria manages to wake Zack up from his dizzy state.
คีล่าเลยปลุกให้แซกตื่นขึ้นมาอ่า
But what's going on? Something's not right in his suit.
เกิดอะไรขึ้น เอาแต่สูตรเป็นอะไรครับ
The blow has caused serious damage to the suit's system, depleting it of all energy.
สูตรนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอ เอ็กซ์แอล หนึ่งไม่ใช่ คนละสูตร Energy หมดครับสูตรนี้
Will this prevent Zack from completing his mission and rescuing his beloved Marlene?
อ้าว แซกจะสามารถทำภารกิจลุล่วงได้หรือไม่อ่า <laughs> มึงพูดในกันหนังเอาเลเวลขึ้น what อ๋อเลเวลลดครับอ๋อพลังลดครับอ๋อหมดชุดพลังหมดอะไรประมาณนี้ครับพลังที่เคยมีก็หายไปหมดเลยเหลือเลเวลหนึ่งครับโอเคเลยครับรู้สึกเสียใจเบาๆโอเคไปต่อครับขึ้นไงปึ๊บเอาขึ้นตรงนี้ครับอืมไปยาวๆเลยสูงจังวะโอเคกลับมาที่เดิมแล้วครับแต่พลังหมดแล้วครับชุดเกราะนี่อย่างกากเลยครับไปต่อโอเคแหมขึ้นมาได้ก็ level complete เลยครับแหมก็จบกันไปแล้วกับ part ที่หนึ่งนะครับไปพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ